ผมเห็นแล้วว่าช่องเนี้ยผมจอดได้ผมกดไฟฉุกเฉินก่อนเลย หลังจากนั้นครับเนี่ยผมจะเดินหน้าไปเดินหน้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเดินหน้าไปผมยิ่งมีพื้นที่ถอย ถ้าสมมุติว่าเราไปเทียบเขาเป๊ะ เอาตูดเท่ากันเป๊ะคราวนี้ครับ เราจะเสียพื้นที่ในการถอยหลัง เสียพื้นที่ในการเอียงรถ หลังจากนั้นผมเอียงขวาหน่อยหนึ่งเอียงนิดเดียว ตรงนี้มีรถมาใช่ไหมครับเนี่ยผมเอียงขวาหน่อยเดียว หลังจากนั้นผมถอยตรงมาก่อนเลย ถอยตรงมา และผมจะไม่ได้ใช้สูตรด้วยว่าถึงตรงไหนแล้วหักหมด ผมดูแค่ว่าหน้ารถผมเนี่ยมันพ้นหรือยัง ผมถอยได้อีกไหม ผมก็ถอยเฉียงเฉียงเฉียงมาเรื่อยๆ พอเริ่มแนบปุ๊บ ผมเนี่ยหักเก็บหน้าเข้ามา พอเราเก็บหน้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาไปได้แล้วครับ พอเขาไปได้ปุ๊บเราไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ค่อยๆ ถอยแนบ ถอยแนบ เราต้องมีพื้นที่ครับ เราหักหน้าเข้าไปไม่ได้ เราเดินหน้ามาเยอะ และเราก็ค่อยๆ ถอยแนบเข้ามา แล้วเหลือพื้นที่เก็บหน้า